สวัสดีครับ พบกับคลิปพิเศษอีกหนึ่งคลิปนะครับ ซึ่งเป็นความร่วมมือกันระหว่าง sharingtrade School กับ eightcap Broker นะครับ Broker สัญชาติออสเตรเลียนะครับ มี เอ เอส ไอ ซี License ดังนั้นความน่าเชื่อถืออยู่ในเกณฑ์ระดับโลกอยู่แล้วนะครับ แล้วยังฝากถอนเป็นคริปโตเคอเรนซีได้อีกด้วยนะครับ ไม่ว่าคุณจะมี Bitcoin ยู เอส ดี ที ก็สามารถจะฝากและถอนเข้ามาเทรดใน Broker eightcap นี้ได้นะครับ ไม่รวมถึงการใช้แพลตฟอร์ม tradingview นะครับในการเทรด forex ทองคำรวมไปถึงคริปโตเคอเรนซีมากกว่า สองร้อย คู่เทรดนะเป็นความพิเศษสำหรับ eightcap Broker นะครับ ส่วนในเรื่องของ strategy นะครับ เราก็คงจะยังใช้ตัว indicator พิเศษ ซึ่งดังมาก ๆ นะครับ ในโลกออนไลน์ตอนนี้ก็คือตัว MA Adaptive นั่นเองนะครับ MA Adaptive คือ indicator ที่ใช้บอกความแข็งแรงของเทรนด์นะครับ ตรงนี้ขึ้นแรงๆนะครับ ตรงนี้มีการพักตัวแล้วลงต่อแบบแรงๆ แบบนี้นะ ตัว MA Adaptive ก็สามารถที่จะ filter trend ออกมาได้นะครับ และที่สำคัญ สาม อี พี ที่ผ่านมา อี พี ที่หนึ่งนะครับใช้กับ Bitcoin สอง ใช้กับ Ethereum สาม ใช้กับคู่เงินก็คือตัว ยู เจ และ อี พี สุดท้ายครับ อี พี ที่ สี่ เพื่อให้ครอบคลุมนะครับทุกสินค้าที่เพื่อนๆสนใจในการเทรด นั่นก็คือสินค้าที่ชื่อว่าทองคำหรือว่า Gold Spot นั่นเอง แล้วที่สำคัญกว่านั้นนะครับผมจะใช้ Indicator ตัว MA Adaptive ตัวนี้นะครับในการใช้เทรด Time Frame สิบห้า นาที ดังนั้นคนที่ชอบนะครับเล่น Scalping เล่น Day Trade ปิดในวันจบในวันนะครับแล้วยังไม่มีระบบนะครับหรือระบบที่คุณมีนั้น Win rate ยังไม่สูงถึง หกสิบหกเปอร์เซ็นต์นะวันนี้ผมทำ strategy แล้วเดี๋ยวจะมีการ back test ให้ดูนะครับว่าระบบนี้มัน high win rate นะ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ไม่น้อยทีเดียวนะครับ อาร์ อาร์ risk to reward ratio นั้นอยู่ที่ หนึ่ง ต่อ หนึ่งจุดห้า เท่านะครับ โอเค ใครที่ชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งกันเอาไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอดีๆ ในคลิปถัดไปนะครับ ส่วน strategy สี่ ขั้นตอนในการเทรดทองคำนะครับทำกำไร day trade time frame สิบห้า นาทีทำได้อย่างไร ติดตามชมได้เลยครับ มาถึง part ที่หนึ่งนะครับ เป็นเรื่องของ สี่ step ขั้นตอนนะครับ อย่างแรกที่อยากให้เพื่อนๆเซตให้ถูกต้องก่อนนะครับ นั่นก็คือในเรื่องของสินค้าและ time frame สินค้าที่ใช้ในวันนี้ก็คือ เอ็กซ์ เอ ยู ยู เอส ดี นะครับ หรือว่าทองคำนั่นเอง หลังจากนั้นนะครับเพื่อนๆมามองหาตัวทองคำหรือของโบรกเกอร์ eightcap เท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าโบรกเกอร์อื่นนะครับราคาของทองคำเหมือนกัน แต่จะแตกต่างกันนะครับ เพราะว่าแต่ละโบรกเกอร์ก็รับราคาทองคำมาไม่เหมือนกัน พอราคาไม่เหมือนกันนะครับ แน่นอนการคำนวณของ indicator คำนวณออกมามีค่าผิดเพี้ยน จึงได้ผลแตกต่างกัน ผมแนะนำโบรกเกอร์ eightcap นะครับ กดเลือกขึ้นมาแล้ว เลือก time frame ให้ถูกต้องนะครับ ไม่ว่าเพื่อนๆจะใช้ time frame อะไรอยู่ให้ปรับมาเป็น time frame สิบห้า นาทีนะครับ หรือว่า เอ็ม สิบห้า นั่นเอง วันนี้เราจะมาเน้นการเทรดสั้นกัน หลังจากนั้นนะครับให้เพื่อนๆเซตตัว MA Adaptive ขึ้นมา ส่วนใครที่ยังไม่ได้รับตัว MA Adaptive นะครับ ก็สามารถเข้ามารับได้ง่ายๆนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเลยนะ รับโดยผมจะทิ้งลิงก์เปิดบัญชีนะครับของ eightcap Broker ไว้ใต้คลิปวิดีโอ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆดูผ่าน ไลน์ ก็จะอยู่ใน inbox ข้อความนะครับเหนือคลิปวิดีโอนะที่ท่านดูอยู่นะ หลังจากนั้นนะครับเพื่อนเปิดบัญชีเรียบร้อยนะครับฝากเงินแล้วก็ capture ภาพนะครับในการฝากเงิน ส่งมาทาง Line at sharingtrade school นะครับหลังจากนั้นนะครับเพื่อนๆได้รับตัว MA Adaptive ขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมเซตค่านะครับให้ถูกต้องด้วยนะครับ ค่าตรงนี้ผมทำการ optimization มาแล้วนะ โหมดปรับเป็น สาม นะครับ source เป็น สี่ Med Len เป็น ห้าสิบ นะครับ MA Len เป็น ห้าสิบ และ multiplier หรือว่า MULT เป็นเลข หนึ่ง เซตตามนี้เลยนะครับ indicator ตัวที่สองนะครับที่พลาดไม่ได้ก็คือตัว rsi นั่นเองนะ เพื่อนๆหลายคนเคยใช้อยู่แล้วนะครับ rsi นะ ก็พิมพ์ search หาใน tradingview ได้เลยนะครับ อันนี้ต้องใช้คู่กับ MA Adaptive ในการเทรดทองคำนะ rsi Length นะครับ หรือว่า period ผมจะใช้เลข แปด source เป็น close นะครับ ส่วนที่เหลือก็พิมพ์ตามนี้ได้เลยนะครับ SMA สิบสี่ สอง นะครับ style นะ ตรงนี้ rsi upper band หรือว่าเส้น overbought นั่นเองนะครับ ให้เซตไว้ที่ เจ็ดสิบ นะครับ ส่วน rsi lower band หรือว่า oversold ให้เซตไว้ที่ สามสิบ ครับผม ก็จะได้ indicator นะครับ ขึ้นมา สอง เส้นเป็น MA adaptive และก็ตัว rsi ตัวอย่าง สี่ สเต็ปการเทรดในกรณีขาขึ้นนะครับ สเต็ปที่ หนึ่ง นะครับ ผมจะใช้ชื่อที่เรียกว่า rsi oversold นั่นเองนะ oversold นะครับคือโซนอะไรนะครับ คือโซนด้านล่างนะครับที่เราตั้งไว้นั่นก็คือประมาณ สามสิบ นั่นเองนะ ดังนั้นนะครับในสเต็ปที่ หนึ่ง ไม่ยากเลยนะ เพื่อนๆสามารถ short note ตามได้นะครับ เราจะมอนิเตอร์ตัว rsi เท่านั้นเองนะ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามนะครับ monitor rsi นะ แล้ว rsi ลงมานะครับ แตะโซน oversold นะ หรือว่ากราฟด้านบนก็น่าจะ deep pullback ลงมา ก็จะถือว่าเป็นสเต็ปที่ หนึ่ง นั่นเองนะครับ อันนี้ง่ายๆนะ ลองดูกันนะครับ ตอนนี้จะเห็นว่า ราคากราฟด้านบนนั้นยังขึ้นสูงอยู่นะฮะ เพราะฉะนั้นแน่นอนนะครับ ด้านบนนั้นก็ยังเป็น overbought อยู่นะครับ rsi จะยังไม่ทำอะไรนะครับ เราจะไม่เข้าที่สูงนะฮะ เข้าที่สูงมันค่อนข้างจะมีอากาศหนาวนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มเข้าสู่ช่วงปลายปีแล้วด้วยนะฮะ เราจะยังไม่ทำอะไรทั้งนั้นนะครับ ตรงนี้ จนกว่านะครับ ราคานั้นจะ pull back ลงมานะครับ แล้วแตะนะครับโซนของ oversold เรียบร้อยแล้วนะครับ ที่บริเวณนี้นะครับหวังว่าเพื่อนๆจะเห็นตรงกับผมนะฮะครับก็คือมีค่าอยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดเจ็ดห้า นะครับ เพราะฉะนั้นสเต็ปที่ หนึ่ง ได้เริ่มต้นที่บริเวณแท่งนี้นะครับ ตรงนี้ ตรงนี้คือสเต็ปที่ หนึ่ง หลังจากสเต็ปที่ หนึ่ง เกิดบริเวณตรงนี้แล้วนะครับ ให้ใช้สเต็ปที่ สอง ต่อมาทันทีนะครับ สเต็ปที่ สอง ต่อมาคืออะไรนะครับ ผมจะใช้ในเรื่องของ MA Adaptive Filter นะครับ เราจะเทรดขา buy นะครับ เพราะฉะนั้น sense ง่ายๆนะครับ เส้น MA Adaptive นะครับฟิลเตอร์จะต้องเป็นสีเขียวเท่านั้นนะครับ บ่งบอกถึงความเป็นขาขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าฟิลเตอร์ผ่านนะฮะ เพราะฉะนั้นสเต็ปที่ สอง ก็เริ่มต้นบริเวณที่ใกล้เคียงกันกับบริเวณที่ หนึ่ง นั่นเองในสเต็ปที่ หนึ่ง หนึ่ง สอง มาแล้วนะครับ สเต็ปที่ สาม ตามมานะครับ สเต็ปที่ สาม คืออะไรนะครับ สเต็ปที่ สาม นั้นคือหลังจากที่มันนะครับมีค่า oversold นะว่าหรือว่าต่ำกว่า สามสิบ ไปแล้วนะครับ ผมจะรอให้มันถีบกลับขึ้นมา หรือว่ามีผู้ซื้อกลับเข้ามานั่นเอง นั่นก็คือจะต้องรอให้ rsi นั้นมีค่ามากกว่า สามสิบ จะเห็นว่าแท่งนี้ rsi อยู่ที่ สี่สิบสามจุดเจ็ดสอง นะครับ แท่งที่แล้วอยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดเจ็ดห้า เพราะฉะนั้นแท่งที่เราจะต้องสนใจมากๆนะครับ ก็คือแท่งเขียวตรงนี้นั่นเอง นะครับ เพราะว่ามันเข้าสู่ step ที่ สาม ตรงบริเวณแท่งนี้นะครับ rsi มีค่ามากกว่า สามสิบ นะครับ แปลว่าอะไรครับ มีผู้ซื้อกลับมานั่นเองนะ มีผู้ซื้อกลับมาที่แท่งนี้ step ที่ สาม เกิดขึ้นแล้วนะครับ สาม เกิดเรียบร้อยนะครับ ก็สามารถที่จะ take action ได้เลยนะครับ ใน step ที่ สี่ เห็นปะไม่ยากเลยนะฮะ step ที่ สี่ ก็คือเพื่อนๆวางออเดอร์เลยนะครับ ที่ไหนที่บริเวณราคาปิดของแท่ง setup เมื่อสักครู่ stop loss ฟังดีๆนะครับ ผมจะวางไว้ที่ swing low นะครับ เพราะว่าทุกครั้งที่มันขึ้นไปแบบนี้นะครับ มันจะทิ้ง swing low ไว้นะครับ ตรงนี้ ดังนั้นนะครับให้วางไว้ที่ swing low แล้วเผื่อ buffer นะครับ จดเลยนะครับ buffer นะครับ ศูนย์จุดห้า ดอลลาร์ เช่นนะครับ ตรงนี้ low ของแท่งนี้เนาะเป็นจุดหมุนใช่ไหมครับ low อยู่ที่ หนึ่งเจ็ดเจ็ดสี่จุดหกสี่ นะครับ ดูจากตัวเลขด้านบนนะ เผื่อ buffer ไป ศูนย์จุดห้า เหรียญนะครับ เพราะฉะนั้น stop loss จะอยู่ที่ หนึ่งเจ็ดเจ็ดสี่จุดหนึ่งสี่ นะครับ เพื่อนๆสามารถจะเลื่อน stop loss ตามได้เลยนะครับ หนึ่งเจ็ดเจ็ดสี่จุดหนึ่งสี่ นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ตัวระยะ take profit target อยู่ที่ หนึ่ง ต่อ หนึ่งจุดห้า เท่าครับ นี่ อันนี้คือ setup การเทรดแบบนี้เลย นะฮะ โอเค ตรงนี้น่าจะปิดกำไรเรียบร้อยละอ่ะเดี๋ยวลองดูต่อนะครับ เผื่อจะมี re-entry เพราะถ้าเกิดว่าคุณจะ re-entry นะครับ เพื่อนๆก็จะต้องรอให้ตัวอะไรฮะ หลักๆก็คือรอให้ตัว rsi นั้นเข้าสู่โซนของ oversold นะครับ เหมือนเดิมเลย ตอนนี้ยังรออยู่ด้านบนนะ จะยังไม่ทำอะไรนะฮะ ดูต่อดีๆนะครับ ตรงนี้ปล่อย play ไปเรื่อยๆนะครับ โอเค ขออนุญาต pause ตรงนี้นิดนึงนะครับ เพราะว่า rsi นั้นเข้าสู่โซนของอะไรครับ โซนของตัว oversold ไปแล้ว เห็นไหม เพราะฉะนั้นไล่ step ที่ หนึ่ง ใหม่นะครับหนึ่งมานะครับสองคืออะไรครับ MA Adaptive Filter ก็ยังเป็นอะไรครับ สีเขียวอยู่ เพราะฉะนั้น step ที่ สอง ตามมาด้วย ดังนั้น step ที่ สาม นะครับ ก็คือรอให้อะไรครับ rsi มันมีค่านะครับ ทะลุกลับมาหรือว่ามีผู้ซื้อกลับมานั่นเองนะครับ ตรงนี้เป็น step จำให้แม่นนะฮะ เมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่มีการกลับมานะครับ ขออนุญาตย้อนกลับไปที่แท่งนี้ แท่งนี้นะครับ rsi อยู่ที่เท่าไหร่นะฮะ อยู่ที่ สิบเอ็ดจุดหกแปด ส่วนแท่งถัดมาสีเขียวตรงนี้ rsi อยู่ที่ สี่สิบสอง เห็นไหม สิบเอ็ด มัน oversold ถูกป่ะ สี่สิบสอง คือมันดีดกลับขึ้นมามากกว่า สามสิบ เพราะฉะนั้น step ที่ สาม ตามมาตรงนี้เลยฮะ หลังจากนั้นก็ทำการเข้าออเดอร์ที่ราคาปิดของแท่งนี้แหละครับ ใน step ที่ สี่ คือการ take action stop loss นะครับ วางไว้ที่ swing low นะครับ เผื่อประมาณ ศูนย์จุดห้า เหรียญ take profit target อยู่ที่ หนึ่ง ต่อ หนึ่งจุดห้า เท่า นะครับ วางตามนี้เลย หลังจากนั้นก็ปล่อย play ครับ ก็โดนนะครับ take profit ไป เห็นปะอันนี้คือไม้ที่สองนะครับ ตัวอย่างในกรณีขาลงนะฮะก็จะต้องตรงข้ามกับขาขึ้นนะครับ อย่างแรก step ที่ หนึ่ง เหมือนเดิมนะคือมามอนิเตอร์ตัว RSI นะครับ เมื่อกี้นะครับเมื่อสักครู่จะเป็นการ oversold นะครับ ตรงนี้จะขึ้นไปเป็น overbought นั่นเองต้องขึ้นไปมีค่ามากกว่า เจ็ดสิบ ใน step ที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ MA Adaptive ต้องเป็นสีแดงนะครับ แล้วสุดท้ายนะครับก็จะต้องมีแรงขายกดลงมาทำให้ตัว RSI นั้นมีค่าน้อยกว่า เจ็ดสิบ แล้วเราก็ทำการ take action นั่นเองนะครับ อันนี้คือไล่เรียง step ให้ดูนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราจะยังไม่ทำอะไรนะครับ จนกว่าตัว RSI นั้นจะวิ่งนะครับทะยานขึ้นไปทำ overbought มีค่าเกิน เจ็ดสิบ นั่นเองนะครับ ตรงนี้จะสังเกตว่ากราฟด้านบนมันลงมาอยู่นะครับ แต่เรายังนิ่ง ๆ อยู่นะ ไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นนะครับ เพราะเข้าไปอาจจะโดนสวนได้นะครับ ตรงนี้ข้อสังเกตคือ RSI นั้นเข้าสู่โซนของ overbought เรียบร้อยแล้วนะครับ มีค่า เจ็ดสิบเอ็ดจุดเก้าเก้า นะครับ เจ็ดสิบสองจุดหนึ่งเก้า ก็ไล่ overbought ไปนะครับ ตรงนี้เราก็ยังนิ่ง ๆ อยู่ เพียงแต่ว่าเรารู้แล้วแหละในใจนะครับว่ามันเป็น step ที่ หนึ่งแล้ว ส่วน step ที่ สอง นะครับ MA Adaptive เห็นป่ะด้านบนก็ยังเป็นสีแดงอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นอุ่นใจได้นะครับ เข้าสู่ step ที่ สอง แล้ว ดังนั้นเราจะรอเพียงแค่ให้ RSI นั้นตัดกลับมาหรือว่ามีค่าน้อยกว่า เจ็ดสิบ นั่นเอง เราก็จะทำการ take action ยังไม่ได้นะครับ ถัดมาได้ไหมโอเค ได้แล้วนะครับ เพื่อนๆลองดูนะ แท่งสีแดงตรงนี้นะครับ มีแรงขายสวนกลับมานะครับ RSI อยู่ที่ หกสิบหกจุดแปดสี่ เห็นไหมว่ามันมีค่าน้อยกว่า เจ็ดสิบ ดังนั้นเราสามารถที่จะเปิด short ได้เลยนะฮะ ที่ราคาปิด stop loss นะครับ เผื่อไว้ที่ swing high ตรงนี้นะ ไว้ที่ swing high ก็คือ high ของแท่งนี้แหละ เผื่อไว้ด้านบนนะครับ ศูนย์จุดห้า เหรียญ หนึ่งแปดห้าหกจุดสาม ก็เป็น หนึ่งแปดห้าหกจุดแปด โอเค ประมาณนี้นะครับ ส่วนระยะ take profit target นะฮะ อยู่ที่ หนึ่ง ต่อ หนึ่งจุดห้า เท่า ตรงนี้ก็คือระยะ RR ที่ผมให้ไว้นะครับ เข้าตามนี้เลยนะ setup ตามนี้เลยนะครับ หลังจากนั้นก็ปล่อย play ครับ โอเค เห็นไหมราคาก็มาแตะลงเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ก็ถึงระยะ take profit ไปนะครับ ก็จะสังเกตว่าเป็น strategy ที่ไม่ยากเลยนะครับ หลักๆ คือดู RSI เป็นหลักนะครับ overbought oversold แล้วก็ดู MA adaptive นะครับในการ filter trend แล้วก็ทำการ take action เมื่อมีการ pullback ที่มีไม้สำคัญสำคัญ เดี๋ยวลองไปดูตัวอย่างนะครับ ที่ผมทำการ back test ให้ดูนะครับ ในตลาดทองคำ time frame สิบห้า นาทีครับ มาถึง part สุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นการนำมาเอา strategy มาทำการ back test นะครับบนคู่เงินทองคำนะครับ time frame สิบห้า นาที บนกราฟของ broker eightcap นะครับโอเค MA Adaptive ใครที่ต้องการนะครับ ก็สามารถที่จะเข้ามารับได้เลยโดยการเปิดบัญชีผ่านลิงก์ของ Broker eightcap นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เปิดบัญชีไว้ด้านล่าง ฝากเงินแล้วก็แจ้งนะครับ ภาพการฝากเงินเข้ามาที่ Line แอดของ sharingtrade School นะครับ เพียงเท่านี้ก็จะได้รับตัว MA Adaptive ไปเลยนะครับ เส้นสีเขียวนะครับที่เพื่อนๆเห็นก็จะเป็นเส้นที่ทำตาม strategy แล้วได้กำไรนะครับ หรือว่าถึง TP ส่วนเส้นสีแดงแบบนี้นะฮะก็จะเป็นเส้นที่ แพ้นะครับ หรือว่าไม้นั้นโดน stop loss ออกนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวลองดูตัวอย่างนะครับ แพ้ชนะบางช่วงบางตอนแล้วกันนะครับ MA Adaptive นะครับเป็นสีเขียวนะครับ แล้วก็ตัวกราฟนั้นขาขึ้นมีไปแตะโซน oversold แล้วก็ดีดกลับนะครับ ผมก็ทำการเข้าออเดอร์ที่แท่ง setup แล้วก็ถึง ที พี ไปนะครับ stop loss ไว้ที่ swing low แบบนี้นะครับ ตรงนี้ก็ win ไปเนาะ ส่วนถัดมาจะยังไม่มีออเดอร์ใดๆนะครับ ก็ยังมือว่างนะครับ ไม่ได้เข้าบ่อยๆ เข้าทีๆนะครับ เราจะเข้าเฉพาะไม้ที่มันเข้าถูสู่เงื่อนไขเท่านั้นนะครับ อย่างเช่นบริเวณนี้เพื่อนๆจะมองเห็นว่ามันเข้าสู่โซนของ oversold ก็จริงนะครับ แต่ว่าอะไรฮะ MA Adaptive นั้นมันขัดแย้งกันเห็นไหมฮะ กราฟด้านบนนะครับ MA Adaptive นั้นเป็นสีเหลืองบ่งบอกถึงความเป็น sideway นะไม่ได้เป็นสีเขียวดังนั้นผมก็เลยมือว่างนะครับตาม strategy เลย ส่วนตรงนี้นะครับมีอาการแพ้เกิดขึ้นนะครับ ก็ MA Adaptive เขียวนะครับ แล้วก็ตัว RSI มีการลงไป oversold นะครับ แล้วก็ดีดกลับ แต่ว่าโดน stop loss ออก ตรงนี้เป็นขาลงนะฮะ ก็ยังมือนิ่งอยู่นะครับอ่าไม่ได้เข้าออเดอร์แถวๆนี้นะครับ MA Adaptive แดงแน่นอนนะครับด้านบน ส่วนในเรื่องของ RSI ก็ขึ้นไป overbought นะครับ แล้วก็ถูกขายกลับมานะครับ แท่งที่เราสนใจน่าจะเป็นแท่งแดงแท่งนี้นะครับ เป็นแท่ง setup ลองเช็คดูก็ได้นะครับ RSI เจ็ดสิบสี่ มาเหลือ ห้าสิบสาม นะครับ โซนนี้เลย แล้วก็เข้าออเดอร์ตรงนี้ stop loss นะครับ ก็ทิ้งเอาไว้ที่ swing high ด้านบนนะครับ แล้วก็ take profit หนึ่งต่อ หนึ่งจุดห้า เท่านะครับ จริงๆ อาจจะไป optimization ให้มันได้ RR มากกว่านี้ก็ได้นะครับ จริงๆ มาก RR ตรงนี้ได้ถึงเกือบ สี่ เท่าเลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวอย่างของการเทรดขาลงนะครับ ตรงนี้เป็นตัวอย่างในกรณีของขาขึ้นบ้างนะครับ น่าจะเป็นตัวอย่างสุดท้ายแล้วนะ MA Adaptive นั้นเขียวยาวๆเลยนะครับ แล้วก็ RSI ก็ลงไปที่บริเวณตรงนี้นะครับ ต่ำกว่า สามสิบ แล้วก็มีการดีดกลับขึ้นมานะครับ ที่แท่งสีเขียวตรงนี้นะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นแท่ง setup สีเขียวตรงนี้ ก็เป็นแท่งที่ผมทำการเข้าออเดอร์ไว้นะครับ แล้วก็ตั้ง stop loss ไว้ที่ตัว swing low นะครับ แต่อย่าลืมเผื่อ buffer ศูนย์จุดห้า เหรียญนะครับ ไม่งั้นมันจะถูกเกี่ยวเนี่ยแท่งข้างๆเนี่ยครับ ต้องระวังนะฮะ ตรงนี้มันรอดนะครับ ดูนะครับ low หนึ่งหกหกสองจุดสอง นะครับ เพราะฉะนั้น stop loss ศูนย์จุดห้า เหรียญก็จะเป็น หนึ่งหกหกหนึ่งจุดเจ็ด แต่ว่า low ของแท่งที่เราสงสัยตรงนี้นะครับ มัน หนึ่งหกหกสอง นะครับ เพราะฉะนั้นรอด โอเคไหม แล้วก็ถึง ที พี ไป โอเคนะครับ win rate นะครับ หลังจากที่ผมทำการ back test มานั้นอยู่สูงถึง หกสิบหกเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆสามารถที่จะนำ strategy นี้ไปทดสอบทดลอง แล้วก็นำไปใช้จริงได้เลยนะครับ โอเค ใครที่ชอบ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับ คลิปวิดีโอดีๆ อย่างนี้กันไว้ด้วยนะครับ แล้วก็สามารถดูย้อนหลังใน อี พี ที่ หนึ่ง สอง สาม ได้เลยนะครับสำหรับ อี พี พิเศษที่ใช้ตัว MA Adaptive ตัวเดียวนะครับ เป็นซีรีส์ของ MA Adaptive ซึ่งเป็น indicator ที่เจ๋งมากๆนะครับ ผมบอกเลยนะครับ ควรมีคู่ควรติดพอร์ตติด tradingview ของคุณเอาไว้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับผู้สนับสนุน Broker eightcap นั่นเองนะฮะแล้วก็เพื่อนๆที่สนใจนะครับแล้วก็ติดตามให้กำลังใจมาโดยตลอดนะครับ ก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ